สวัสดีวัยรุ่นนะครับพอดีวันนี้น้าหนวดออกมาทดสอบรอกอีกหนึ่งตัวก็คือไอ้เจ้า Dark Devil นะครับเราเจอสหายฟิชชิ่งอีก2คนนะนี่เลยนะครับคู่ตาหลานนะครับ <laughs> นี่ไอ้น้องยิ้มด้วย <laughs> เอาน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนชื่อโหน่งนะครับ
น้าชื่ออะไรครับผม น้าโหน่งคลองปูนเหรอ
ครับ
นี่น้าโหน่งคลองปูนนะครับตอนนี้เราอยู่ที่คลองหนองนาซานะ
หนองนาซาครับ
จริงน้องไอ้คลองนาซาแถวนี้นะ
ครับคลองนาซามันจะมีสองข้อมันจะมีสองหนองนะครับมีหนองล่างกับข้างบนเขาเรียกนาซาล่างนาซาบน
นี่
มันจะมีสองที่
เจอเจ้าถิ่นซะแล้วอ้าวตัวเล็กชื่ออะไรครับ ชื่อแฟมนะครับแม่ ออก YouTube ซะแล้วเว้ยเฮ้ย <laughs> ไม่ต้องเก่งนะครับก็พอดีน้าหนวดมาทดสอบรอกนะครับใครที่ดูรีวิวการทดสอบไอ้ Dark Devil ก็จะเห็นน้าโหน่งอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะครับก็วันนี้เดี๋ยวมาสัมภาษณ์น้าโหน่งหน่อยนะครับน้าโหน่งเป็นคนพื้นที่แถวนี้แหละครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็ตกปลาในคลองนี้บ่อยไหม
พื้นที่ที่นี่เลยบ่อยครับ
บ่อยใช่ไหม
ครับ
อ๋อส่วนใหญ่นี่น้าโหน่งตกพวกอะไร
อ่า
ปลาอะไร
พวก
ช่อนชะโด
ส่วนมากผมจะเน้นช่อนไม่ค่อยเน้นชะโดเพราะชะโดกินไม่อร่อย <laughs> ครับ
อ๋อ นะชะโดกินไม่อร่อยนะ เอาไหนๆเจอกันแล้วขอดูอาวุธของน้าโหน่งหน่อยสิมีอาวุธอะไรมาโชว์บ้างวันนี้เดี๋ยวไปดูของไอ้น้องแฟมด้วยนะครับ
โอ้ไม่มีอะครับก็ ธรรมดาเนี่ยครับ
นี่มีอยู่2ชุดนะ2ชุดเดี๋ยวน้องแฟมรอแป๊บนึงนะครับของน้าโหน่งใช้ รอกนี่ชิมาโน่ใช่ไหม
ครับ
ชิมาโน่1ตัวนะครับแล้วก็คันนี้เป็นของอาชิโน่อะไรวะ เดี๋ยวนะ Milestone ตัวนี้น้าหนวดเคยดูรีวิวอยู่นะครับส่วนอีกตัวเป็นของซูโม่นะครับซูโม่นี่ซื้อมาจากร้านเฮียคองใช่ไหม
ครับ
เฮียคองยูเลฟิชชิ่งนะครับแล้วก็คันเป็นของดีท็อกนะครับดีท็อกอันนี้น้าหนวด
ของมันจะคลอง ครับ ตัวนี้เป็นสองท่อนเพราะมันเป็น6
2 ท่อน
ฟุต 6ถ้า6 ฟุตเขาจะเป็นท่อนเดียว
อ๋อ ท่อนเดียวนะนี่นะปกติน้าโหน่งก็ใช้
ครับ
รอก bait อย่างเดียวเลยไหม
ครับ
นะ
ครับ
spin ไม่ใช้เลย
ครับ
อ๋อทำไมเราถึงเลือกใช้รอก bait อย่างเดียวเลย
การตีผมว่ามันคล่องตัวฝ่าการเก็บเหยื่อเก็บอะไรเก็บน้ำหนัก
นะ
ของเหยื่อหรือการเก็บน้ำหนักของปลาการอัดมันผิดกันครับ
นั่น นี่เลยนี่เลยนี่ยืนยันจากผู้ใช้งาน
คือถ้าว่าของหนัก
นะครับ
สามารถถ้าว่าเป็นสปิน โอกาสที่ว่าปลาไหลออกมันเยอะหรือถ้าเราปรับหน่วงมากไปปุ๊บโอกาสขาดก็เยอะ
นี
แต่ถ้าว่าเป็นเบสคือ
่
มันดึงเกินปุ๊บมันถึงแล้วตั้งหนักเต็มที่ถ้าว่าปลาใหญ่เกินมันจะออกของมันโดยอัตโนมัติจะดีคนละอย่าง
นะ นั่นเลยนะก็นี่เป็นอาวุธคู่ใจของน้าโหน่ง2คันนะครับที่เตรียมมา2อันก็คือเหยื่อผิวน้ำกับเหยื่อ
ครับ
ดำน้ำนะ
ครับ
นี่เลยเนี่ยไม่ใช่มืออาชีพแต่โอ้โห
ชอบ
พร้อมอ่ะพร้อมอ่ะดูเด้เอามาที่น้องแฟงเหรอ
น้องแฟมครับ
น้องแฟมนี่น้องแฟมดูอาวุธน้องแฟมหน่อย
แฟม
โซกายี่หลางนี่ลอกสวยนะลายสีลุงด้วยนะครับใช้มานานยังน้องแฟม
นานแล้วครับ
นานแล้วนะแล้วคันน้องแฟมนี่เป็นยี่ห้ออะไรวะ
ไม่รู้ครับ
นี่ 6 ฟุต
เป็นสั่งเป็นชุดมาครับพี่
อ๋อสั่งเป็นชุดมา
ครับมันสามท่อน
โซกายี่หลังหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวน้าหนวดดูคันหน่อยนะ มองไม่ออกเว้ย หาไม่เจอเหมือนกันใช่โซกายี่หลังนี่ไง SS อ๋อมันเป็นชุดมานะน้องแฟมอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ13
แล้วตกปลาเป็นตั้งแต่อายุเท่าไหร่
จำไม่ได้เลย
เอ้าตาสอนตอนอายุเท่าไหร่อ่ะอ๋อนี่ตก
อ๋อเพิ่ง
เขาเพิ่งมาครับ
อ๋อเหรออ๋อเพิ่งมาอยู่ด้วยกันแล้วก็เฮ้ย
เด็กข้างบ้านเรามาสอนก็หัด
อ๋อเหรอก็มาสอนกัน
ครับ
นี่ดูปลายคันของน้องแฟมนี่เฮ้ยของค่ายพลลัวใช่เปล่า ใช่ป่ะตัวเนี้ย
มีหนูทำเหยื่อขาดแล้วมีคนเขามาให้
นี่แหละตัวเนี้ยพลลัวนะครับตัวนี้มันชื่อว่าเดี๋ยวนะ ไอ อะไรวะนั้นหนวดเคยทำรีวิวไปอยู่จำชื่อไม่ได้เหมือนกันชิบหายแล้วโอ้ยเดี๋ยวนะตัวเนี้ย
เป็นเรื่องธรรมชาติ
มันเป็นของค่ายพลลัวชื่อว่าไอ้กบยางกาเลตใช่ตัวนี้ชื่อกาเลตนะครับกาเลตแม็กตัวนี้นะตัวนี้ตัวท็อปนะกาเลตแม็กที่ปรับปรุงมาแล้วด้วยนะครับนี่จำชื่อได้ละกาเลตแม็กนะนี่ก็เป็นคู่นะดูโอนะครับสายฟิชชิ่งของเราที่เราเจอในวันนี้นะครับก็เจอกันโดยบังเอิญนะครับช่องสายฟิชชิ่งก็ประมาณนี้แหละนะครับเจอกันทักทายกันนะครับอ้าวน้านงมีอะไรฝาก FC ไหมครับผม
ครับง่ายๆก็ขอแก้ไขแล้วช่วยกันนะครับลองดูครับไม่แพงเกิน
เฮ้ย
ค่อนข้างนิ่ม
เฮ้ยโฆษณาดิ <laughs> นะครับ
เพราะว่า วันนี้ผมเคยตีเคยใช้ค่อนข้างดีกว่า work ครับ
นะ
ครับ
ถือว่าแจ๋วเลย
คือเด็กๆสามารถเล่นได้เล่นง่าย
ก็ เจอน้าหน่งแถวนี้ก็ทักทายน้าหน่งได้นะครับเจอน้องแฟ้มแถวนี้ก็ทักทายได้นะครับ
ครับ
นะแล้วพบกันนะครับน้าหน่งขอบคุณมากๆน้องแฟ้มขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ครับครับสวัสดีครับ